สวัสดีครับ ผมพ่อครัวชยาสิทธิ์พ่อแก่ครับ จะมาทำเมนูปลาราดพริก
มาดูวัตถุดิบพี่ครับผม
โอเคเริ่มต้นเราใส่น้ำมันหมูไปเลย เป็นน้ำมันหมูหน่อยๆนี่ปลานะครับ
ปลานะครับปลาได้ทอดไปแล้วฮะนี่ครับเด็กยกปลาครับผม น้ำมันหมูลงกันเลย
น้ำมันหมูลงแล้วครับ พริกแกงลง พริกแกงลงแล้วครับ
ปลาอะไรนะพี่
ปลาเขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาอะไรครับผมแม่แม่ดูแม่แม่พี่ดูนะปลาชวะ
ปลาชวะ นี่
เขาบอกปลาชวะปลาชวะ
นี่ปลาเราไม่ต้องซื้อครับยายยายเขาให้มาครับ
โอ้ยายให้มานะ
ยายยายซับให้มา
อ๋อ
โอ้ไปเอามาเย็นสดๆร้อนๆเลย
เป็นยายซับให้มานะฮะ
ครับ
พริกแกงลงแล้วผมอยู่ท้ายลมด้วยแม่เอ้ย
พริกแกงลงนะครับจะเอาน้ำใส่ไปกันอันนี้
ขยับหน่อย
ปลาปลาเยอะต้องใส่น้ำเยอะหน่อยครับตามเราเยอะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไป ตามใจชอบ
ปลาชวา
แล้วจะเอาเราต้องเติมรสชาติความหวานหน่อยใส่น้ำตาลลงไป สักสองช้อนสองช้อนพอ
น้ำตาลอะไรอะพี่
เขาเรียกน้ำตาลทรายแดงครับ
น้ำตาลแดงนะ
ใช่
มันจะมีกลิ่นหอมเลยนะน้ำตาลแดงนะ
มันมีกลิ่นหอมมั้ย มันมีกลิ่นหอมหน่อย
โหจะเป็นไงโต๊ะผมเลื่อนได้ไหมก็ผม หลายโต๊ะ
ใส่น้ำปลาลงไป
เนี่ยเพียยางอยู่กับเรานะผม ทำข้าว
ปลาของปลาของเรามันเยอะนะครับ
ลมมันแรงมาหน่อยครับผมพี่เร่งไฟหน่อย
แล้วก็ใบมะกรูด
พูดลงแล้วครับผม
มะกรูด ผัดไทย
ลงแล้วครับผม <coughs> ฉุนแล้ว
ดับกลิ่นคาวดับกลิ่นคาว ใส่เครื่องเทศลงไปดับกลิ่นคาวดับกลิ่นคาวปลาด้วย ชิมกัน
นี่ลมอาจจะแรงหน่อยนะครับผม
รสชาติมันเป็นไง อืม โอเค หวานกำลังดี วันนี้อีกสักนิดนึง โอเค
โอ้เริ่มฉุนแล้วครับผม
นี่นะครับ
นวดหน่อยฮะ
นวดหน่อยนวดหน่อย เดี๋ยวชิมอีกสักนิด ดูรสชาติกันว่าเป็นยังไง
อืมเริ่มเดือดแล้วครับผม
อืม เอ๊ะ รสชาตินี้โอเคเลยคนกัน
<coughs> ฉุนแล้วครับ
คนเรานวดไปด้วยนะครับให้มัน พริกน้ำตาลพวกเครื่องเทศมัน เข้มข้น โอเคนะครับนี่เริ่มเข้มข้นแล้วดูนะครับดูน้ำน้ำน้ำนี่เห็นไหมครับ ไม่ใช่น้ำโชคครับเราต้องเอานี่เอานี่หน่อย แต่นี้
โอ้เด็กยกปลามาแล้วครับผม
โอ้โหเจอเด็กยกปลาทีไรตกใจทุกทีอือหือ
ราดกันเชียว
ลาดเลยนะครับนี่ เฮ้
เสร็จแล้วครับเมนู
ปลาราดพริกครับ
ปลา ปลาราดพริกทอดกรอบ
นี่ครับ
ปลาราดพริกทอดกรอบครับผม
ปลาเราทอดกรอบๆเลยครับ
น่าทาน โอเค